โม
นะ
โอ
อ่านเลยโมไม่ต้องมอโอโมอะไร
โม โอโหโห
โมอะไร
โมโห
อ่านอ่านเลยอ่านเลยไม่ต้องสะกดแล้วอ่าน
ตา
ตาอะไร
โอโตโต
เอออ่านเลยไม่เอออ่านเลย
ตาโต
ไม่ต้องขยี้แล้วหน้าต่อลูกอ่านเลย
โล โลโล
ไม่ต้องรอโอโลแล้วอ่านเลยโลอะไร
โล ตี
เก่งมากต่อเร็ว
โล โอโลโย
โยอะไรลูก โยอะไร
เย
โยอะไร
โยเย
เออโยเยว่าขี้ร้องเดี๋ยวคนนี้ไม่ไหวเลยต่อเร็ว อะไรก็งอแงเร็ว สระอิเร็ว
อิกิกิ
กิตามองหนังสือไม่ต้องมองหน้าครู
กิ โล
กิอะไรอ่านเลย
โอโล
กิอะไร
กิโล
เอออ่านตามองหนังสือไม่ต้องมองหน้าครูถึงครูจะสวยก็ไม่ต้องมองหน้าครูมองหนังสือก็พอลูก เร็ว
โลโลโล
โลอะไร ไม่ต้องเงยหน้าเลยนะเอออ่านร่วมกันโลอะไร
มา โลมา
เออโลมาเป็นปลาหรือเป็นปู
เป็นปลา
เอ อต่อเร็ว ต่อเร็วเร็วป้า อ่านเร็ว
โถ โอ โอโถ
โถ
โถ
โถอะไร
ยา
เอ อเก่งเร็ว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 เก่งมากเลย ต่อเลยอ่านเลยอ่านเลย อ่านเลยเร็วๆหน่อย
โถ
อ่านเลย
โถ โอโถ
ไม่เอาทอโอโทแล้วนะอ่านเลย
โท
โทอะไร อ่านเลย
โท โส
เอออ่านเลย มือไม่ชิด
ขา
ขาอะไรอ่านเลย
โตโตโต
ไม่เอาตอโอโตอ่านเลยค่ะ
ขาโต
ขาโตแปลว่าขาเล็กหรือขาใหญ่
ขา ใหญ่
คนเนี้ยขาโตมากขาใหญ่หรือขาเล็ก
ขาใหญ่
เออขาใหญ่ต่อเร็ว เร็วเร็วอ่านเลย เร็วอีกนิดเร็วอีกนิด
โอ โห
โผล่ไล่อ่านไม่ต้องเงยหน้าเขาเออโผล่มาต่อ
มา โมโม โม
โมอะไร โมอะไรโมอะไรโมอะไรเร็วๆเจ๊เร็วๆโมอะไร
โอ เม
เออโมอะไรตามองหนังสือเออไม่ต้องมองหน้าครูต่อ
โม เม ชออีชีชี
ชี้ได้ไงสระอิเจ๊
ชออีชี ชี
ชี้
ชี
ชี้อะไร
โน โอโน
ชี้อะไรลูก
ชิโน
เออต่อเร็วต่อเร็วเร็ว
ปลา
ปลาอะไรเก่งมาก
โอ
ไม่ต้องสะกดแล้วอ่านออกมาเลยปลาอะไร
โอ โอ โอโอ โอ ปลาโอ
ไม่ต้องมองหน้าครูมองหนังสืออ่านไปเรื่อยๆอันนี้เหมือนกันเลยเพราะฉันไม่ต้องสะกดแล้วเห็นไหมคำนี้กับคำนี้เหมือนกันอ่านเลย
โอ โอ
โออะไรเร็ว กำมือเออโออะไร โออะไรลูก
โอชา
เออต่อเร็ว เร็วเร็วเร็วจอโอเร็ว
โจ โอโจ
โจอะไรลูก
โจ
โจอะไร
โอ โช
เร็วเร็วหน่อยเร็วกว่าโจอะไร
โฉ โจโฉ
อ่านให้มันเร็วกว่านี้ต่อ ไม่ได้ดั่งใจเลยเร็ว
โคโอโคโค
ไม่เอาคอโอโคแล้วบอกให้อ่านเลยโคอะไร
โค โคโน
โคโนได้ไงสระอา
โคนา
โอ้กงเร็ว
โล
โลอะไรตาไม่ต้องมองครูตามองหนังสือ
เล
เออไม่ต้องมองหน้าครูครูถามว่าหนังสืออยู่ตรงนี้หรืออยู่บนหน้าครูลุง
อยู่ตรงนี้
เอออยู่ตรงนี้ก็มองตรงนี้โลอะไร
โล
สระเอเร็ว
โลเล
โลอะไร
โลเล
เออต่อ
เช
มั่วและสระโอ
โช
นิ้วนิ้วนิ้ว
โอ โช
กำมือเข้าไปเหลือได้นิ้วกำ
โช
โชว์ได้ไงซอโซ่เดี๋ยวเหอะ
โช โอโช
โซอะไร
โช
โซ
โช
โซอะไร
โล เอเซโชเซ
โซเซ
โช
ไม่ใช่โชไม่ใช่ชอช้างซอโซ่โซ
โช เซ
พูดใหม่โซเซ
โชเซ
โซเซ
โช โชเซ
เออต่อเร็ว
อา
อะไร
กา
สระโอค่ะคุณพี่อะไร
โอโอโกโก
อาอาโกต่อ
ตา
เร็วตา
ปา
ตาตาอะไร สระโอ
ตา
ไปแล้ว
ปอ
เนี่ยถึงบอกว่าต้องกลับไปต้องอ่านหนังสือกับมันบ่อยๆอ่ะมันจะได้ไม่ติดตาอะไร สระโอค่ะคุณพี่
โอโปโป
อะไรโปล่ะอ่านรวมกันสิพี่ตาอะไร
โอ ตาโป
เออต่อ
โอ
โออะไร โออะไรเร็ว
โข
โขได้ไงพี่สระเอคุณพี่
ขอ เอเคเค
ขอได้ยังไงคอค่ะคอค่ะคุณพี่
คอเอเค
อ่านรวมกัน
คอเค
อะไรดังๆ
อ โอ โอเค
โออะไร ดังๆ
โอเค
เออโอเคเขียนเลยโอเค